คือเมนูเฮ็ดกินบ่ออก หนูมีแต่อยากไปเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกันกับช่อง PANY Channel เขามื้อนี้ไม่มีอะไรมาก หนูกะมานั่งลีนอยู่แคมป์หัวแคมป์สวนแบบว่า ว่าบ่ได้เฮ็ดกิน มานั่งแคมป์หัวแคมป์สวนเอามันแบบว่าบรรยากาศดูดดื่มบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยสินะ หนูก็เลยแวะซื้อ นี่มากิน อันนี้คือกระเจ้าจะเอิ้นว่าเมี่ยงคำกินกับบักเผ็ดแห้งแต่หนูบ่ฮู้ว่าอ่าบ่อนอื่นเอิ้นจั่งใดนี่ แต่ว่าอยู่บ้านหนูหั้นเอิ้นเมี่ยงคำทางในมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งทางในมันจะมีแบบนี้ อ่า อ่าเอาโอ้โอ้ my god my god นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะอ่ากระเจ้าจะเอาข้าวแห้งข้าวแห้งบดบดมุนๆแล้วก็กระปรุงให้มันนัวมันเอียงทะเลตามข้าวแห้งแล้วก็มาใส่หัวสิงไคมีมะขามอ่ะมีมะขามเปียกหน่อยหนึ่งแล้วก็อ่าอิหยังก็บักเฟืองเฮ้ยแม่นบ่ว่ามักเฟืองมากมันเป็นเหลี่ยมๆมักเฟืองนั่นแหละเออนี่ เพิ่นก็จะมาห่อคำงามๆแบบนี้แต่ว่าม้างออกแล้วเห็นบ่เป็นนี่คำแรกหนูจะกินให้เบิ่งมันจะมีใส่หัวสิงไคใส่อิหยังอืมอืมอืมกินอันนี้นะ ต้องกินคู่กับหมักเผ็ดแห้งจั่งแซ่บหมักเผ็ดดิบก็บ่เข้ากัน ต้องหมักเผ็ดแห้งเท่านั้น นี่คำที่สองอุ้ยคำใหญ่ๆ ขออนุญาตเด้อจ้าอืม ตั้งแต่หนูไป ตั้งแต่ หลังปีใหม่นี่ หนูไปลิ้นมา หนูรู้สึกว่า หนูคิดเมนูเฮ็ดกินบ่ออก หนูมีแต่อยากไปลิ้นอย่างเดียวเลย <laughs> หนูอยากไปเที่ยวธรรมชาติอย่างเดียวเลยตอนนี้ อยากไป อยากไป อืม อืม นะ อืมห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 ืม ถาดหนึ่งจะมีอยู่ห้าอัน ถาดหนึ่งจะมีอยู่ห้าคำ ถาดหนึ่งเพิ่นจะขายอยู่ อ่า อืม สิบพันกีบหรือว่า หนึ่งหมื่นกีบ อืมติดแข้ว รสชาติมันก็สิเป็นแบบว่า ออกส้มหน่อยนึงแล้วก็เป็นหอมหอมข้าวแห้ง หอมหอมข้าวแห้งแล้วก็แบบ เออแซ่บพะนะหนูมักนะหนูก็เลยว่าแซ่บ คำใหญ่อีกบาทหนึ่งเด้อ อืม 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 มันก็เป็นเม็ดเนาะ ทางพุ่นได้อย่างกินแรง บอกหนูแน่หนูจะไปกินน้ำ อ๋อ กินเบิด มันจะมีสิบคำ สอง สี่ หก โอ้หนูกินไปแล้วสี่ อ๋อไม่เป็นห้า ขออนุญาต โอ้มันจะคำใหญ่ คำใหญ่แห้งๆ อืม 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 ถึกใจหนู เผ็ด กินน้ำก่อน โอ้ยเฮียเฮีย อันนี้ก็จะเป็นน้ำหม้อน้อยที่ว่า อืม อืม ติดข้าวติดคางอ่ะ อืม อืม มาขึ้นยังส่งมา มันบอกเลยกินอันนี้นะ คันมักเผ็ดเบิดมันบ่แซ่บ คันสิว่าจังนึงก็คล้ายๆคือมักเผ็ดเอามันมาตัด ความเลี่ยนหั้นนะ ว่าอันนี้มันจะออกส้มๆหวานๆ อืมแซ่บ อีกคำหนึ่ง อืม อืมคำไหน อันนี้ออกก่อน อืม ขอโทษเด้อ อืม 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 อันนี้คือที่มันได้เอาไว้ เพราะว่ามักเผ็ดเบิด เหลือสามคำมักเผ็ดจะเบิดละ เฮ้ยมันจะเบิดมักเผ็ดเบิดแล้ว อืม อ่ามื้อนี้กับมีแต่ซ้ำนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นหนูจะกินหยังหนูจะไปใส่หนูจะเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามไว้คือเก่าเด้อสำหรับมื้อนี้หนูก็ไปก่อนบ๊ายบาย